ต้องห้ามค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะหลายๆคนผิดหวังเรื่องความรัก มีรักกี่ครั้งก็ไม่เคยสมหวังเลย บางคนอ่ะพอได้คู่ปุ๊บจากก่อนหน้านั้นคู่รวยรวยค่ะอาจารย์ค่ะ ตอนจีบกันอ่ะแฟนนี่เปย์ทุกอย่างเลยค่ะ อยากได้อะไรสรรหาให้หมดเลย เงินทองไม่ต้องออกสักบาทสักสลึงเลย แต่พอตกลงปรงใจแต่งงานจัดพิธีใหญ่โตเชิญแขกผู้หลักผู้ใหญ่มาเจิมหน้าพงหน้าผากนะคะ แต่หลังจากแต่งได้ไม่ถึงปีค่ะ จากเคยเปย์เคยเป็นสายเปย์สายจ่ายกลายเป็นเป็นสายขอค่ะ จากผู้หญิงที่เคยให้ผู้ชายเลี้ยงดูกลายเป็นตัวเองต้องออกไปรับภาระไปหาเงิน แล้วผู้ชายจากสายเปย์กลายเป็นสายขอทันทีเลย ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้ไปเปิดผ้าค่ะ ไปแก้ผ้าเลยค่ะ แล้วไปดูซิว่าคุณมีไฝตรงใต้ราวนมไหม คุณมีกลางหลังไหม คุณมีตรงกลางฝ่าเท้าไหม คุณมีไฝฝ้าตรงจุกซ่อนเร้นไหม ถ้าคุณมีนี่ข้อที่หนึ่งนะ แปลว่าคุณเคยเป็นนางต้องห้ามค่ะ ข้อที่สองคือ คุณมักจะมีเลขสอง เลขเก้า หรือเลขห้า รวมถึงเลขสี่อยู่ในบัตรประชาชน ถ้าคุณมีเลขเหล่านี้ปนเปอยู่ในสามตัวท้ายบัตรประชาชนแล้วเราก็คุณเข้าข่ายข้อที่สองค่ะ มีสิทธิ์เป็นนางต้องห้ามสูง และถ้าคุณเอาเลขบัตรประชาชนสามตัวท้ายมาบวกกันแล้วได้เลขสอง ได้เลขเก้า อาจารย์บอกเลยว่าฟันธงค่ะฟันธงเลยว่ายังไงก็ตามคุณคือนางต้องห้าม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นางต้องห้ามก็คือคนนี้เมื่ออดีตชาติในสมัยโบราณ เคยเป็นของหลวง เคยเป็นผู้หญิงที่สวย มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นของของกษัตริย์ เป็นสนมของกษัตริย์ เป็นของของเทวาลัย คุณจะถูกคัดกรองเอาไว้ให้คุณต้อง virgin ให้คนต้องบริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่พอเวียนว่ายตายเกิดมาเป็นโลกณปัจจุบัน คุณจะมีคู่เยอะคู่แยะไม่รู้จะคู่เยอะไปไหน คนหนึ่งบางคนมีคู่ถึง ยี่สิบ คน แต่ไม่เคยประสบความสำเร็จในการมีชีวิตคู่เลย แต่ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จหนูต้องทำไงล่ะคะอาจารย์ มีอยู่สองข้อค่ะ หนึ่ง ไปหาแฟนต่างชาติค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนางต้องห้ามไม่ได้เป็นแค่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคะทุกคน เป็นผู้ชายได้ด้วยนะ ถ้าคุณมีความรักผิดหวังซ้ำซากผิดแล้วผิดอีก โอ้โห คบกันตั้งห้าปีเนี่ยอาจารย์เขาไม่เคยแผงฤทธิ์อะไรเลย มันดูสมบูรณ์แบบไปหมดตกตกลงแต่งกันแล้วกัน แต่แต่งได้ไม่ถึงเดือนค่ะ ลายออกค่ะ ก็อีกตอนห้าปีทำไมไม่ออกล่ะคะอาจารย์ ก็เพราะว่าคุณไม่ได้จดทะเบียน คุณไม่ได้โชว์ให้ใครรู้ไง คุณลักลอบคบหากันไง เขาก็เลยยังไม่รู้ได้เห็น แต่เมื่อไหร่ที่คุณจัดงานแต่ง เมื่อไหร่ที่คุณยิ่งจดทะเบียนสมรสนะ มันจะชัดเจนมากเลย บางคนแต่งแค่เดือนเดียวก็เลิกค่ะ บางคนแต่งหนึ่งปีนี่แทบอยากจะเลิกวันเลิกคืน เหม็นขี้หน้ากันเลย อาจารย์อยากบอกแบบนี้นะคะว่าการแก้นางต้องห้ามคือหนึ่ง คุณต้องยอมรับก่อน ต้องยอมรับชะตากรรมของตัวเองก่อนหนึ่งคุณจะได้รูปโฉมนงพรรณคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีปัญญา หากินเก่งเฉลียวฉลาดมีบริวารดี คุณจะไม่ไม่มีความเขาเรียกว่าไม่ได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดิน คุณจะมีทรัพย์ คุณจะมีทุกอย่าง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากมีคู่ คุณจะกลายเป็นคนที่ต้องหันไปเลี้ยงดูคู่คุณ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะต้องเลี้ยงผัวแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องจ่ายแบบเสด็จเหมือนกัน ดังนั้นวิธีแก้นะคะหนึ่งคุณจะต้องไม่เปิดตัวค่ะ จะต้องไม่จดทะเบียน คุณสามารถจัดโต๊ะจีนร้อยโต๊ะได้ไหมจัดได้ แต่คุณต้องไม่จดทะเบียนให้ทางการรู้ว่าคุณสองคนแต่งงานกัน คุณมีลูกได้ไหมมีได้นะคะ แต่ยังไงซะไอ้เรื่องนางต้องห้ามของคุณก็เกิดขึ้นแน่นอน อยู่กันไปก็ลุ่มลุ่มดอนดอนสุกสุกดิบดิบค่ะ แต่จะแก้แบบดีเลยก็คือให้คุณผิดหวังให้หนำใจเลย แล้วคุณไปหาแฟนต่างชาติค่ะ จะเป็นลูกครึ่งก็ได้ จะเป็นจีนพม่าเขมรได้หมด หรือแม้ฝรั่งฝรั่ง เยอรมันได้หมดเลย จะสมหวังในปลายทางชีวิต และสองนะคะ คุณจะต้องไม่จดทะเบียนค่ะ ถ้าคุณไม่จดทะเบียนโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในความรักมีสูงมากๆเลยจำไว้นะคะ นางต้องห้ามทั้งหลาย คุณจะได้ทรัพย์ คุณจะได้ปัญญา แต่คุณจะผิดหวังเรื่องความรัก แต่ช่างมันเถอะค่ะ คิดซะว่าเป็นกำไรชีวิตแล้วกัน รักตัวเองให้มาก เพราะสุดท้ายท้ายสุด คนที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณอาจจะเป็นภาระก็ได้ อาจจะไม่ได้มาเติมเต็มนะ แต่จะอาจจะต้องเป็นคนที่ต้องต้องแบกต้องหาม และกลายเป็นความเครียดก็ได้นะคะ ณ ปัจจุบันมีงานมีเงินอยู่คนเดียว สวยๆรวยๆ เหมือนอาจารย์ลิเหมือนอาจารย์โมเดลกับอาจารย์ลิตาเนี่ยค่ะ happy ending ที่สุดแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับอาจารย์โมเดลนะคะ เจ้าของเพจหลายเพจที่ให้ความรู้พวกคุณ ถ้าเมื่อไหร่ที่เจออาจารย์โมเดลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ